月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนัทอีกเช่นเคยนะ วันนี้นัทจะมาเมาท์มอยนิยาย การปะทะกันของคนตีสองหน้าเล่มสี่ซึ่งนัทเคยเล่ารายละเอียดในเล่มหนึ่งมาแล้วนะคะว่าสองคนนี้มีความเป็นมายังไงบ้าง มาค่ะ มาฟังคร่าวๆก่อนเราจะเข้าไปฟังเนื้อหากัน นิยายมีเรื่องราวประมาณว่าสกุลชีเป็นชื่อนามสกุลของนายเอกนะคะ ชื่อก็คือชีอี้ พระเอกก็คือฟู่หยวนเซิง มาดูกันค่ะว่าสองคนนี้มีเรื่องราวเกี่ยวพันกันได้ยังไง ที่แน่ๆผูกพันกันมาก ก็ตามแต่ตอนสถานะเนี่ย แต่ก่อนถ้าเกิด เอาตามสถานะคงจะไม่ใช่ก็คงจะแบบมีปัญหาแล้วเนาะ แต่ว่าด้วยสถานะของพี่ฟู่ตอนนี้เนี่ย ก็ไม่มีปัญหาเลยในการคบกัน นอกจากนั้นพระเอกของเรายัง support คนที่ตัวเองรักเต็มที่อีกด้วย มาเกริ่นเรื่องกันเลย ด้วยความที่ว่าสกุลชีของนายเอกของเราก็รวยมากเลยค่ะ อยู่ในแวดวงธุรกิจขนาดใหญ่ มีชื่อเสียงโด่งดัง บางครั้งนักธุรกิจก็มักจะโดนข่มขู่ บีบให้ออกจากโครงการที่ทำอยู่ ถ้าในโลกคนปกตินี้อาจจะไม่มีนะคะ แต่ว่าในโลกนักธุรกิจน้องชีคือเขาโดนบ่อยมากเลยในการลักพาตัว น้องชีเขาก็มีน้องชายฝาแฝดชื่อชีเฟิง น้องคนนี้เขาก็มีแฟนเป็นผู้ชายนะคะ น้องชีอี้เลยต้องรับบทหนัก ทำงานกับพ่อมาตั้งแต่ยังเล็ก ซงฟูฐานเลขาของซือเจ๋อก็เป็นสายลับ สวีอี้โจวเลขาของซือหังก็เป็นสายลับ พี่ฟูก็เป็นสายลับ และเป็นเพื่อนกับสองคนนี้ พี่ฟูเหยียนเซิงเป็นสายลับการเงิน ระดับตัวท็อปเลย หน้าตาดีเก่งฉลาด แต่ว่าพี่ฟูปั่นหัวน้องเนี่ยเป็นเวลา 16 เดือนจนกระทั่งไม่ได้มาอยู่ข้างกายน้องชีวี งานขององค์กรก็ต้องทำ จะจีบน้องชีพี่ก็ต้องทำ พี่ฟูเลยบอกกับน้องชีว่า ตั้งแต่ผมทำงานมา คุณเป็นโจทย์ยากที่สุดสำหรับผม มาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ ก็อยู่ในช่วงพีคๆของนิยายแล้วนะคะ เปิดมาคือแม่ของน้องชีวีเขาท้องคนลูกคนที่3แล้วนะคะ หลังจากที่แยกกับพ่อน้องชีวีมานานแล้วก็กลับมาแต่งงานใหม่ คือสงสัยจะหมดหวังกับลูกชาย2คน เพราะน้องชีวีกับชีเฟิงเขามีแฟนเป็นผู้ชายทั้งคู่เลย แต่ว่าเล่มนี้นัทจะเล่าค่อนข้างละเอียดกว่ามากกว่าเล่มที่แล้วที่ผ่านมานะ แล้วเล่มมันหนามากเลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมน้องชีวีทำไมยึดติดกับสวีจิ้งมากนัก เพราะตอนนั้นสวีจิ้งเคยทำงานกับพ่อน้องชีวี และยังเป็นพ่อน้องชีวีปลุกปั่นมานะคะ จนกระทั่งมีทุกวันนี้ เห็นน้องชีมาตั้งแต่ยังเล็ก แล้วคือสวีจิ้งเนี่ยเขาก็รักน้องจริงๆ เวลาน้องทำอะไร มีอะไรทำการบ้านก็จะมาถามสวีจิ้ง ก็เลยมีความผูกพันเหมือนกับเป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่วันหนึ่งสวีจิ้งเห็นว่าน้องมีฟู่เหยียนเซิงมาอยู่ข้างกาย สวีจิ้งคิดว่าน้องเปลี่ยนไป เพราะน้องมาบอกให้สวีจิ้งให้ถอนการลงทุนจากชานอุยสวีจิ้งโกรธน้องมาก็เลยไปบอกพ่อน้องชีว่ารับไม่ได้ที่ข้างกายน้องชีมีคนอื่นสวีจิ้งคิดว่าน้องเปลี่ยนไปเพราะมีฟู่เหยียนเซิงอยู่ข้างกายและพอชีวี่คิดว่าที่พี่สวีจิ้งชอบน้องชีเนี่ยอาจจะชอบลูกตัวเองมานานนัทก็คิดในใจว่าพ่อคะพ่อคิดอะไรอยู่ก็สงสารเนาะแล้วหลังจากที่น้องชีกับพี่ฟู่เคลียร์ใจกันแล้วแล้วซึ่งในเล่มสี่พี่ฟู่เนี่ยรู้ว่ายังไงก็กลัวน้องจะไม่ไว้ใจใช่ไหมคะก็กลัวน้องเทแล้วอะไรที่เรียกว่ากรรมตามสนองก็มาแบบพี่ฟู่เจอนี่แหละวางแผนจีบน้องมานานแต่พอครบ2ปีภารกิจจบแล้วพี่ฟู่ก็ต้องไปเหมือนกับสวีอี้โจและฟ่องฝูทินเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าพี่ฟู่บอกว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นแต่นัทก็ยังคิดไม่ออกถ้าวันใดวันหนึ่งงานของพี่ฟู่จบลงครบสัญญา2ปีกับน้องน้องก็ยังไม่รู้ว่าพี่เป็นสายลับพี่จะบอกน้องยังไงแน่นอนว่าขนาดน้องรู้พี่ยังจะทำอะไรไม่ได้อยู่เลยลักษณะของงานของพี่ฟูก็เป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ชูจิ้งทำ GPS ให้พี่ฟูและน้องชีแล้วก็เย่ชินหลูคนละอันและพี่ฟูตอนตื่นพี่ฟูเอามือถือน้องมาแลกตำแหน่งพี่ประมาณว่าต่อไปนี้เนี่ยผมอยู่ห่างไกลจากคุณแต่คุณสามารถเช็คได้ว่าผมอยู่ที่ไหนหากผมว่างงานเราก็มาคุยกันได้ก็อย่างที่บอกเลยคือถึงพี่ฟู่เหยียนเซิงไปไกลแต่พี่ฟูก็ยังทิ้งคนไว้ทำงานให้น้องไม่น้อยเลยทีเดียวตอนนี้กลุ่มธุรกิจของซือเหยียนกรุ๊ปหรือเมยเหวยนะคะมีปัญหาเพราะว่าข่าวการถอนหุ้นของหุ้นส่วนใหญ่อย่างหวังเจินตงไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรใครเป็นคนให้ทำแต่หวังเจินตงยังไม่ถอนเงินทุนหุ้นในตอนนี้และยังให้เวลาถึง15วันให้กับชีวีกับพ่อหาคนมารับช่วงต่อในการถือครองหุ้นซึ่งตอนนี้คือพ่อน้องชีใช้ connection ไปหมดแล้วเช่นกันแต่คราวนี้ตอนที่สวีจิ้งไปจากชานอุยตอนที่สวีจิ้งอยู่นะคะเขาก็ทำงานบริหารงานแทนน้องชีแล้วคราวนี้พวกหุ้นส่วนคนทำงานในชานอีเห็นสวีจิ้งสำคัญกว่าตัวชีวีคือตัวชีวียังเรียนไม่จบเลยด้วยซ้ำตัวพี่ฟูเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ย connection ของชานอีมีจำกัดมากที่น้องชีจะสามารถใช้งานได้จริงและยังมีอยู่คนหนึ่งที่คิดว่าใช้ได้เลยก็คือคุณชวีซึ่งตอนนั้นคุณชวีเคยได้รับการช่วยเหลือจากชานอีและน้องชีก็เลยบินไปตามคำแนะนำของพี่ฟูว่าก็ลองไปคุยดูที่จริงนะ500ล้านเงินทุนเนี่ยพี่ฟูสามารถหามาได้นะแต่น้องก็อยากใช้ความสามารถของตัวเองก่อนคำน้องชีตอนคุยกับฉูเมืองคือพี่ฟูเนี่ยเคยทำงานกับคนนี้มาก็เลยแนะนำนางให้มาทำงานกับน้องชี แล้วน้องบอกว่าตัวเองไม่เคยออกกำลังกายไม่ค่อยออกกำลังกายด้วยแต่พี่ฟู่เขาออกกำลังกายทุกเช้าหุ่นเขาก็เลย perfect มากขนาดว่าเอวเขาเนี่ยก็ไม่มีส่วนเกินเลยแล้วเรื่องบนเตียงพี่ก็เด็ดมากอันนี้เนี่ยน้องเขาก็รีวิวสามีเขาดีนะคะก็คือแบบเมื่อกี้ก็อัดเสียงไปครบแล้วนะแล้วมันมีปัญหาตรงที่มันอัดไม่ติดอะทุกคนก็คือ30นาทีอะพูดไปเสียเปล่าเลยมาต่อนะคะตอนแรกก่อนที่น้องชีจะไปหาคุณสวีคือน้องชีเนี่ยไปหาหยางเสี่ยวเย่ก่อนค่ะเขาก็เป็นผู้หญิงนะคะคนนี้ร่วมงานกับหลินฮวนไปก่อนหน้าแล้วคือหลินฮวนสนับสนุนเงินทุนลงทุนให้เยอะมากหลินฮวนหน้าตาดีมากเลยนะแต่ที่นางมาคุยกับชิวอี้นางบอกว่าที่มาบอกตรงๆเนี่ยมาตอนนี้ไม่ได้มาฉีกหน้าชิวอี้นะแต่นางมาบอกว่านางมาทิ้งเส้นสายให้น้องชิวอี้แล้วในอนาคตเนี่ยนางอาจจะร่วมงานกับชิวอี้ด้วยก็ได้แต่สายตาเวลานางมองน้องชีคืออยากจะกินเด็กอ่ะใช่ค่ะน้องชียังเด็กเห็นหน้านี่คนอาจจะมองว่าน้องยังเด็กเลยคิดว่าน้องจะอาจจะอาศัยบารมีพ่อในการดำเนินงานทั้งยังอาศัยเย่ซินหลูอาศัยซูจิงเอาก็น้องเป็นนายทุนนะคะจะไม่ให้ลงทุนหน่อยจะไม่ให้ใช้งานคนไหนหรอแล้วจ้างคนมาทำไมอะคะถ้าบริษัทตัวเองต้องทำงานเองคนเดียวเนี่ย แล้วคนหาเงินลงทุนหานายหน้ามาให้หยางเสี่ยวเยอะก็คือสวีจิ้งนะแล้วชีวี่ไปหาซุนสวีตอนนี้น้องก็ยังโกรธสวีจิ้งมากเลยนะเป็นนัดนัดก็โกรธนะคือบีบให้น้องยอมรับผิดแต่ทุกคนว่าคนเราคิดเหมือนกันไหมในการทำงานจะให้น้องพึ่งพาแต่สวีจิ้งจะให้น้องเอาแต่ตามสวีจิ้งต้อยๆแบบนี้เหมือนเด็กเหรอคะจะเลี้ยงเด็กเขาไปตลอดชีวิตหรือไงคุณสวีเลยบอกว่าที่น้องชีมาวันนี้รู้แล้วมาว่าทำอะไรเพราะสวีจิ้งโทรหาคุณชวีแล้วคือมันเหมือนประมาณว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทตัวจริงต้องอยู่ใต้เงาสวีจิ้งตลอดไปหรือไงเอาตรงๆนะรู้ว่าสวีจิ้งดีรู้ว่าความรู้สึกที่น้องมีให้คือรักพี่ชายจริงๆแล้วสวีจิ้งก็คือรักน้องเหมือนน้องชายจริงๆแต่จะบีบให้ยอมก้มหัวยอมรับผิดแบบนี้เนี่ยเป็นนัดคงจะตามจองล้างจองผลาญแน่นอนก็รู้ตัวนะคะว่าเป็นคนนิสัยแย่ คือสวีจิ้งโทรหาเมื่อวานว่าน้องชีจะมาคือน้องชีได้ยินคือโมโหคุณชวีเลยถามว่าคุณสวีพูดอะไรบ้างคะคุณชวีก็เลยบอกว่าสวีจิ้งโทรมาบอกว่าซื่อหยวนกรุ๊ปบริษัทแม่ของชานอุ๋ยเกิดปัญหานิดหน่อยคุณอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากผมคุณสวีเป็นบุคคลสำคัญของโลกเสียนเราตอนนั้นต้องขอบคุณเงินทุนของชานอุ๋ยเลยทำให้เราขยายธุรกิจและอุตสาหกรรมได้และยังมีกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยและเขาเป็นคนพาผมไปรู้จักผู้จัดการหงของหลักทรัพย์อี้ตงช่วยเข็นโลงเซียนเข้าตลาดหุ้นและถ้าคุณชีมีปัญหาผมก็จะช่วยเหลือทันทีเพียงแต่น้องก็เลยถามว่าเพียงแต่อะไรครับคุณชวีเลยบอกว่าเพียงแต่คุณสวีอยากให้คุณโทรหาเขาก่อนชีวีก็เลยคิดนะโทรก่อนอะไรก่อนที่ชวีเว่ยเสียงจะช่วยผมเหรออะไรประมาณนั้น เกลียดตอนนี้มากเลยนะคะนัทรู้ว่านัททิฐิเยอะนะแต่แบบบีบให้ขอโทษคำถามคือทำไมเขาต้องขอโทษเธอทำไมเขาต้องพึ่งพาเธออะไรประมาณนั้นและน้องชีก็เลยโทรหาสวีจิ้งและสวีจิ้งคือได้ยินเสียงน้องก็ไม่คิดว่าน้องจะนิ่งได้ขนาดนี้น้องก็เลยถามว่าพี่ให้ผมโทรหาพี่พี่มีอะไรจะพูดกับผมเหรอสวีจิ้งเลยบอกว่าคุณหยางส่งข่าวมาให้รู้ว่าชีอี้ไปหาเธอแล้วชีอี้เลยบอกว่าชะนีคนนี้เนี่ยส่งข่าวเร็วดีนะสวีจิ้งเลยบอกว่าสถานการณ์ของซือหยวนกรุ๊ปตอนนี้ฉันพอรู้มาบ้างและได้ยินว่าหวังจินตงน่ะจะถอนการลงทุนฉันเดาว่านายคงจะไปหาคุณชวีเมื่อวานก็เลยโทรหาคุณชวีล่วงหน้าเล่าสถานการณ์ให้เขาฟังแต่ฉันไม่มั่นใจว่าเขาจะช่วยนายไหมและสวีจิ้งเลยว่านายยังจำสิ่งที่ฉันคุยกับนายตอนนายบอกให้ฉันถอนการลงทุนของชานอุยได้หรือเปล่าตอนนั้นสวีจิ้งพูดว่าฉันลำบากลำบนบริหารงานให้นายมาหลายปีของพวกนี้ไม่ใช่แค่โปรเจกต์การลงทุนแต่เบื้องหลังของแต่ละโปรเจกต์ล้วนเป็นเครือข่ายผลประโยชน์ connection ที่นายอาจจะใช้ได้ในอนาคตนายบอกให้ถอนการเงินลงทุนกลับมาแล้วก็ต้องถอนกลับมางั้นเหรอซึ่งน้องคงจำได้แล้วน้องก็ยังจำที่สวีจิ้งพูดได้นะคือจะให้น้องโทรหาเพื่อแสดงอำนาจว่างั้นอยากเอาไม้ทุบหัวมันเลยค่ะเอาเถอะเรื่องของน้องชีนะเราควรอ่านได้แต่มันไส้แต่ตอนที่น้องชีบอกให้สวีจิ้งถอนการลงทุนคือมีความหมายจริงๆนะแล้วการที่ซื่อหยวนกรุ๊ปจะถูกถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์เพราะแรงกระแทกและผลกระทบจากการถอดการลงทุนชานอีจะเก็บ connection พวกนี้ไว้ทำไมก็งงไหมชิวอี้เลยบอกว่าผมจำได้พี่บอกว่าผมยังเด็กไม่เคยเจอความโหดร้ายของสังคมไม่ใช่ทุกคนที่จะยึดมั่นในคุณธรรมหรือจิตใจอันดีงามอย่างที่ผมคิดผมรู้ว่านั่นคือความจริงแต่ผมก็คิดไม่ถึงว่าพี่ถึงขนาดจะให้บทเรียนกับผมจริงๆสวีจิ้งเลยบอกว่าถ้าแบบนี้ทำให้นายตาสว่างได้สวีจิ้งยังพูดไม่จบเลยนะคะน้องชีเลยสวนหน้าว่าสวีจิ้งพี่สวีจิ้งพี่จิ้งถ้าพี่ให้ผมโทรมาเพื่ออยากจะให้ผมยอมรับคำพูดของพี่ในตอนนั้นพี่คงผิดหวังแล้วแหละถึงตอนนั้นพี่เป็นคนลงทุนให้หยางเฉียวเย่ว์กับสวีเว่ยเสียงแต่พี่อย่าลืมว่าเงินที่พี่ลงทุนเป็นของชานอุยวันนี้ผมมาหาคุณชวีเว่ยเสียงไม่ใช่เพื่อขอความช่วยเหลือเขาอย่างเดียวแต่มาเพื่อเจรจาการร่วมมือทั้งให้และรับให้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายถ้าคุณชวีแยกแยะไม่ได้เหมือนพี่งั้นผมต้องพูดว่าเสียดายที่เราไม่มีวาสนาต่อกันและผมจะไม่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีไว้หน้าคนอื่นเพื่อยอมรับการพ่ายแพ้หรอกคือมันก็จริงไหมคะทั้งสวีเว่ยเสียงแล้วก็หยางเสี่ยวเย่เลยคือเงินที่สวีจิงเนี่ยไปลงทุนให้ไปช่วยเหลือเขามันเป็นเงินทุนของชานอุยไม่ใช่เงินของสวีจิงนะคะโปรดเข้าใจตรงนี้ด้วยพูดแล้วก็หมั่นไส้มากแบบ แล้วทีนี้สวีจิงอ่ะเขาอึ้งมากเลยนะคะตอนนี้รู้ว่าตัวเองเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่ะผิดแล้วก็แพ้แล้วด้วย แต่ก็ยังอยากจะกลับมาหาน้องแต่รอว่าเมื่อไหร่ที่น้องพูดว่าผมอยากให้พี่มาอยู่ด้วยแค่นั้นสวีจิ้งก็สลัดหลินห้วนทิ้งแล้ว น้องก็เลยบอกว่าถ้าพี่ไม่มีอะไรจะพูดก็แค่นี้แหละจบค่ะอึ้งไปเลยเด็กกว่าแล้วไงต้องยอมรับให้แกเหรอที่แกไปอยู่กับหลินฮวนเพราะอยากจะให้น้องแคร์ เพราะไม่ใช่แค่คนอื่นมีปณิธานนะคะน้องชีก็มีปณิธานเหมือนกันแล้วก็ทัศนคติก็แตกต่างกันด้วยคุณชวีว่า สวีจิ้งให้ชีอี้โทรหาน่ะสวีจิ้งบอกว่าที่จริงชานอีเป็นของชีวี่แค่มาบริหารช่วยเฉยๆและกลัวว่าผมจะไม่รู้จักคุณเขาเลยบอกว่าช่วยเห็นแก่หน้าเขาถ้าคุณต้องการอะไรให้ผมช่วยดูแลคุณด้วยชีวี่เลยบอกว่าสวีจิ้งลาออกจากชานอีตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่คนของซื่อหยวนกรุ๊ปอีกแล้วผมไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือที่เขาให้คุณในตอนนั้นแต่ถ้าคุณตัดสินใจร่วมงานกับเราเพราะเห็นแก่หน้าเขาที่จริงไม่จำเป็นหรอกครับคือถ้าคุณชวีจะลงทุนเพราะสวีจิ้งเนี่ยมาขอให้คุณชวีช่วยเพราะสวีจิ้งผมไม่ขอเอาดีกว่าก็คือน้องจะเดินไปแล้วนะแต่คุณชวีก็คือร้อนรนมากแล้วบอกว่าผมจะลงทุนให้คือเขาต้องการ600ล้านใช่ไหมงั้นคุณชวีก็จะลงทุน600ล้านเหมือนกันแต่มันก็เป็นแค่เงินโปะหน้านะคะก็คือประมาณว่าพอรอดไปวันๆอ่ะยังต้องหาคนอื่นมารับซื้อหุ้นอีกเพราะว่ามันมีสายสืบที่มาลงทุนกับซือหยวนกรุ๊ปเยอะมากพวกนี้ก็รอแค่เวลาว่าวันไหนอ่ะซือหยวนกรุ๊ปแย่แล้วจะพังก็ค่อยถอนการลงทุนพร้อมกันวันนั้นเนี่ยซือหยวนกรุ๊ปก็จะโดนถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ถึงขั้นแบบล้มลงเลยก็ได้แต่สวีจิ้งอ่ะก็เล่นกับน้องแรงเกินไปก็สมควรจะโดนน้องด่ารุนแรงนะว่าผมไม่เห็นหัวใครใช่สิก็ทำไมต้องเห็นหัวแต่ว่าคุณชวีก็ร่วมงานกับน้องชีนะคะแล้วก็คุณชวีมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งแล้วนางชอบน้องชีมากนี่ก็จะเป็นตำนานที่พี่ฟูจิกน้องว่าจะแต่งเป็นเขยเข้าบ้านคุณชวีหรือไงทุกคืนนะคะน้องชีเนี่ยเขาก็จะคอลวิดีโอคุยกับพี่ฟูวันไหนน้องอารมณ์ดีอารมณ์เสียพี่ก็จะรู้นะคะแล้วเพราะว่าต้องคอยสังเกตอารมณ์เมียเนี่ยเพราะว่ากลัวเมียหยุมหัวนะคะแล้วตัวเองจะซวยพี่ก็อ่อยน้องจนน้องบอกว่าคุณจะดึงเนคไททำไมดึงไปดึงมาน่ะแล้วทำไมคุณไม่ถอนให้มันหมดเลยล่ะพี่ฟูเลยถามน้องว่าผมรู้ว่าคุณอยากจะกินผมเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปจองตั๋วเครื่องบินรีบบินไปหาคุณเลยสองคนนี้เรื่องบนเตียงเนี่ยเขาก็ไม่แผ่วกันเลยจริงๆตกลงกันง่ายเรื่องอื่นขัดกันได้แต่เรื่องบนเตียงเนี่ยไม่เคยขัดกันเลยค่ะสองคนนี้แต่ว่าพี่ฟูก็รู้เรื่องสวีจิ้งเลยบอกว่าวันที่สวีจิ้งให้คุณโทรหาเนี่ยแสดงว่าชีวีก็ยังมีน้ำหนักในใจเขาไม่อย่างนั้นจะวิ่งไปอยู่กับหลินฮวนทำไมแล้วคุณโกรธเขาที่เขาทิ้งคุณหักหลังคุณใช่ไหมคุณบอกผมมาอย่าหลอกตัวเองเช่นนั้นคุณก็แย่งเขากลับมาสิวันนี้ที่เขาพูดกับคุณน่ะมันหมายความว่าชีวีนายลองอ้อนฉันมาคำนึงฉันก็พร้อมบุกน้ำลุยไฟไปกับนายคุณมานั่งแข็งใส่เขาแบบนี้บอกให้เขาไปคุณโง่หรือเปล่า ก็คือชีวิตคนเราเนี่ยจะมีสักกี่คนนะคะคุณว่าเขาผูกพันกับหลินฮวนมากกว่าคุณเหรอคุณเชื่อว่าความสัมพันธ์เอาชนะผลประโยชน์ได้แล้วทำไมคุณไม่ใช้สวีจิ้งเป็นสายข่าวให้คุณในหลินฮวนล่ะ ข้อเสนอดีขนาดนี้ทำไมน้องชีจะไม่เอาตามพี่ฟู่ล่ะ น้องก็เลยด่าพี่ฟู่ว่าอาจารย์ฟู่คุณมาสารเลวจริงๆ ฟู่เหยียนเซิงอึ้งไปเลยค่ะว่าแผนที่ผมเสนอให้คุณคุณไม่เห็นด้วยแต่ทำไมพูดกับผัวแบบนี้แหละอันนี้น้องชีเขาก็ชมพี่ฟู่ว่าเลวอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ต้องใช้แหละแล้ววันหนึ่งพ่อน้องชีได้รับการติดต่อจากเหลยหงจากจงตาเงื่อนไขคือต้องการพาชูจิ้งกลับไปทุกคนคงไม่ลืมนะคะที่นัดบอกว่าชูจิ้งเขาชื่อเสียงเช้าโชว์เพราะชูจิ้งในวงการเทคโนโลยีถือว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ เก่งกาจเป็นพี่ใหญ่ของวงการกันเลยทีเดียวหลินห้วนแค้นมากก็เลยโจมตีชูจิ้งว่าเนรคุณเพราะว่าชูจิ้งเนี่ยก่อนไปอ่ะ ก็ยังโกงราคาหุ้นทำให้หลินห้วนต้องซื้อแพงกว่าราคาในตลาดเยอะมากกับจงตาชูจิ้งก็โดนด่าหาว่าเนรคุณนะคะแต่ความจริงแล้วชูจิ้งสำหรับเหลยหงก็คือถึงไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกนะคะเพราะว่าเขาก็ดูแลชูจิ้งมานานแต่มีบางเหตุผลที่ชูจิ้งออกไปตั้งบริษัทเองแต่โดนเหลยหงบีบแต่ชูจิ้งเนี่ยเขาก็มีทีมอยู่แล้วใช่ไหมคะน้องชีก็เลยบอกพ่อว่าผมจะไม่ยอมส่งชูจิ้งให้เหลยหงเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทเด็ดขาดพี่ฟูคุยกับน้องเลยว่าเสียดายที่คุณพูดต่อหน้าพ่อไม่ได้พูดต่อหน้าชูจิ้งพี่ฟูเลยเสนอว่าการที่คุณจะไม่ส่งตัวชูจิ้งให้แลกผลกับผลประโยชน์ของบริษัทเนี่ยคุณต้องทำให้ชูจิ้งรู้ด้วยแล้วเขาจะจงรักภักดีกับคุณเลยทีเดียวก็ข้อเสนอของพี่ฟูเนี่ยก็คือมันดีมากเลยนะคะทุกคนก็คือร้ายมากเลยสำหรับพี่ฟูเนี่ยพี่ฟูสำหรับพี่ก็คือจิ้งจอกตัวพ่อเลยน้องชีเองก็เห็นด้วยที่น้องชีเริ่มเจ้าเล่ห์มีความเป็นนักธุรกิจเพิ่มมาอีกหนึ่งวันเจรจานะคะแล้วเลยหงเนี่ยน้องชีพาเย่ซินหลูมาด้วยชูจิ้งติดรถมาด้วยตอนแรกที่ชูจิ้งรู้ว่าน้องชีจะไปหาใครชูจิ้งคือกลัวมากเลยนะและชีวีก็เลยให้รออยู่บนรถทิ้งเครื่องดักฟังแบบติดตามให้ชูจิ้งฟังว่าน้องชีพูดอะไรกับเลยหงบ้างทุกคำที่พูดน้องชีพูดกับเลยหงว่ายังไงก็ไม่ส่งชูจิ้งให้เพราะว่าเวลาที่น้องชีตัดสินใจไปแล้วเนี่ยใครก็ห้ามไม่ได้นะคะแล้วเลยหงคือชอบน้องชีมากเพราะว่าน้องพูด เพราะว่าเวลาที่เขาพูดน้องก็เถียงไปเลยนะคะก็เลยจะลงทุนให้กับซือหยวนกรุ๊ปแต่น้องปฏิเสธแล้วว่าถ้าคุณเลยจะลงทุนก็อย่าให้คนรู้ว่าคุณลงทุนคือให้มาในนามคนอื่นเพราะว่ากลัวชูจิงเนี่ยเขาจะโกรธน้องชีก็มีความปากแซบมากเลยนะเลยหงพูดมาคำหนึ่งน้องชีก็เถียงไป10คำเลยทุกคำที่น้องชีพูดกับเลยหงชูจิงคือซาบซึ้งมากแถมทำงานถวายหัวให้กับน้องชีกันเลยทีเดียวก็ตรงตามที่พี่ฟู่เหยียนเซิงวางแผนกลยุทธ์ให้น้องในการพูดกับเลยหงก่อนหน้าพี่ฟูบอกว่าถ้าอยากจะให้พี่ช่วยหาเงินลงทุนให้ก็ให้น้องเรียกพี่ว่าสามีสิน้องไม่ยอมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะไปหาพี่ชายถังเว่ยเย่ดูว่าเขาจะช่วยอะไรผมได้ไหม ก็ไม่รู้ว่าผมจะแลกอะไรบ้าง แล้วพี่ฟูเนี่ยรู้ว่าถังเวยเยียวเขาชอบน้องใช่ไหม แล้วก็เห็นเป็นศัตรูหัวใจด้วย ก็เลยถึงแล้วถามว่าคุณกล้าไปเหรอ สุดท้ายพี่ฟูก็แพ้น้องเหมือนเดิม พี่ฟูก็ได้เปรียบแค่ตอนวางแผนมา 16 เดือน เพื่อเอาน้องจีบน้องขึ้นเตียงพี่นั่นแหละ หลังจากที่พาน้องขึ้นเตียง หลังจากนั้นพี่ก็แพ้น้องรัวๆเลยค่ะ ก็ไม่เคยเถียงสู้น้องชีได้เลย ก็คือยอมเมียเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ และน้องชีกลับมาคุยกับพี่ฟู่ และลูกสาวคุณชวีคือทักมาตลอดคือชอบน้องชีนี่แหละ พี่ฟูเห็นว่าโทรศัพท์มันดังอยู่ตลอดก็เลยถามว่าใครทักมา พอรู้ว่าเป็นลูกสาวคุณชวีพี่เลยถามว่าลูกสาวคุณชวีอายุเท่าไหร่ พอพี่รู้ว่าลูกสาวเขาอายุเท่าน้อง พี่ก็เลยหึงถามว่าผมไม่มีสิทธิ์หึงเหรอ เรื่องแบบนี้คุณหาใครอธิบายแทนไม่ได้เหรอ ฉูเมิ่งทำอะไรอยู่ให้เธอประสานงานสิ คุณรับสมัครคนมาทำงานอะไรไม่ดูบ้าง ไม่กลัวเขาจะตามตื้อคุณหรือไง แฟนตัวจริงอย่างผมไม่ได้จับไม่ได้เจอคุณมาครึ่งปีแล้ว แต่คุณก็ดีนัก วันนี้สาวน้อยพรุ่งนี้สาวใหญ่ ถ้าผมไม่โทรเช็คคุณทุกวัน คุณจะไม่แต่งเป็นเขยเข้าบ้านเขาเพราะเรื่องแค่นี้หรือไง น้องชีก็เลยไปแคปที่คุยกับสาวมาว่า น้องชีบอกว่าไปคุยกับแฟนมา ก็คบกับพี่ฟู่มานานแล้ว แล้วแฟนทำงานก็เปิดเผยไม่ได้ ก็จบค่ะ พี่ฟูเลิกหึงได้ไหมคะ แล้วพี่ฟูก็บินมาหาน้องค่ะ คนสองคนไม่ได้เจอกันนาน แล้วพี่ฟูก็หาคนมาลงทุนให้ คือเป็นประธานอูจากเทียนเป่ากรุ๊ปที่ว่าพี่ฟูเคยช่วยไว้โดยไม่รู้ตัวว่าช่วย แล้วทำให้ประธานอูรอดพ้นจากการที่เจ้าหน้าที่รัฐฉ้อโกงระดับสูง ก็เลยรอดหวุดหวิดไม่ต้องเอาตัวไปเกลือกกลั้ว แล้วก็เสี่ยงขึ้นศาลก่อนที่พี่ฟูจะไปประธานอูบอกว่าหากมีเรื่องไหนที่เขาช่วยได้เขาจะช่วย พี่ฟูไปขอให้ประธานอูให้เข้าช่วยเหลือซือหยวนกรุ๊ป ประธานอูก็ไปลงทุนซือหยวนกรุ๊ปก็ทำจริงค่ะ ชีวีเลยบอกให้เยซิหลูรู้ เพราะยังไงก็ต้องบอกในฐานะที่คนร่วมงานกันนะคะ เยซิหลูนางฝ่ายบริหารไง แต่พ่อน้องชีไม่รู้ว่าที่ลูกเขยหา connection ใหญ่สุดมาให้แล้ว back เขาใหญ่ด้วย ลูกเขยดีเด่นจริงๆ คู่นี้เขาก็น่ารักนะคะ น้องชีสายเปย์ซื้ออะไรก็ซื้อให้ เมียชอบผัวก็ใส่ เขาก็มี something กันเลย ข้ามคืนกันเลยทีเดียว love scene service ขั้นสุด สองคนนี้จัดเต็มเรื่องบนเตียงจริงๆนะคะ นิยายเรื่องนี้ แล้วก็มีงานชินเหนียวกรุ๊ปเนี่ยเขาจัดงานสัมมนาธุรกิจใช่ไหม และหลินฮวนก็มา คนดังก็มา และสวีจิ้งก็มา มาเจอกับน้องชี สวีจิ้งคืออึ้งไปเลย คือแคร์น้องมาก แล้วอยากให้น้องแคร์มาก น้องก็แคร์นะคะ แต่น้องปากแข็ง ตอนนี้จากชานอีเป็นเหมยเหวยเหลียนซิ่วแล้ว ชิวอีไม่ชอบหลินฮวนมาก ชิวอีรู้ว่าชูจิ้งคือหนามยอกอกหลินฮวน ชิวอีก็เอาชูจิ้งมาด้วยเลย แสบไหมนะคะ เห็นแล้วก็คงจะของขึ้น เอาเขามายั่วโมโหหลินฮวน แต่ชินหลูรู้ว่าฟู่เหยียนเซิงหา connection ให้ ฟู่เหยียนเซิงเป็นขุนนางข้างกายรัชทายาทดีๆไม่ชอบ ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเขาต้องไป และน้องชีเนี่ยเขาก็มีครูดีนะคะ เจอสวีจิง การปะทะฝีปากก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเลย สวีจิงคุยกับชีวี ชีวีเลยบอกว่าคุยเรื่องอะไร คือตอนนี้เนี่ยเวลาที่สวีจิ้งมองน้อง คือ แคร์แล้วก็ดีใจมากเลยนะถามว่าพี่ฟู่ไปไหนชีวี่เลยบอกเขาไปว่าก็ไปแล้วไงก็ไปเหมือนพี่เหมือนที่พี่จากผมไปไงก็เริ่มแผนวางแผนให้สวีจิ้งเดินเข้ามาติดกับแล้วนะคะสวีจิ้งเลยบอกว่าฉันขอคุยด้วยหน่อยอะไรก็ได้น้องเลยถามว่าพี่จิ้งพี่อยู่กับหลินห้วนน่าจะรู้ดีว่าตอนนี้เนี่ยเราสองคนเป็นคู่แข่งกันพี่มาคุยกับผมเพราะอยากจะได้ข้อมูลธุรกิจกับผมหรือไงสวีจิ้งเลยบอกว่าเปล่าชีวีว่าเปล่าแล้วพี่ไม่กลัวว่าผมจะปล่อยเรื่องนี้ออกไปหลินห้วนจะคลางแคลงใจในตัวพี่หรือไงสวีจิ้งคือสั่นเลยนะคะเลยบอกว่าไม่ต้องไปสนใจเขาฉันแค่อยากจะคุยเรื่องราวระหว่างฉันกับนายชีวีก็เลยได้คุยกับสวีจิ้งสวีจิ้งนัดชีวีไปคุยนะคะสรุปว่าน้องพูดตามที่พี่ฟิวบอกเลยว่าน้องบอกว่าข้างกายของผมเนี่ยก็ยังมีที่ของพี่อยู่ แล้วสวีจิ้งก็หักหลังหลินห้วนมาอยู่กับน้องชีเลยเขาก็คือเคลียร์ใจกันได้ยังไงก็คือแบบว่าประมาณว่าพี่ก็ยังสำคัญกับผมพี่หักหลังผมอะไรประมาณนั้นแล้วสวีจิ้งอ่ะเขาก็กลับมาอยู่กับน้องชีนะคะแล้วจางเฉิงเสวียนลูกน้องสมรสของสกุลจางหรือเพื่อนน้องนี่แหละมาขอคุยกับน้องชีหลังจากนั้นน้องชีก็เลยโดนโจรจับตัวไปพร้อมกับจางเฉิงเสวียนน้องชีโดนลักพาตัวบ่อยมากแล้วพี่ฟูก็เลยโทรหาเย่ซิหลูว่าน้องชีอยู่ไหนเย่ซิหลูก็ไม่รู้ว่าน้องอยู่ไหนนะคะแต่ไปหาสวีจิ้งพอสวีจิ้งรู้ว่าน้องหายไปยิ่งอยู่ไม่ได้ก็ยังรู้สึกผิดมาอีกด้วยยิ่งรู้ว่าที่น้องชีหายไปเพราะเลี่ยงคนมาคุยกับตัวเองก็เลยยิ่งรู้สึกผิดมากกว่าเดิมนี่เป็นเหตุให้สวีจิ้งสบันเยื่อใยจากหลินฮวนอย่างเป็นทางการเพราะว่าตัวเองก็มีส่วนทำให้น้องชีหายไปแล้วพอพี่ฟู่รู้ก็เลยโทรหาคนถามว่าประธานหม่าแห่งต้าหวี่กรุ๊ปจะนั่งเครื่องบินส่วนตัวจากเซิงเฉินไปประชุมไห่เฉิงทุกคืนวันจันทร์ใช่ไหมแล้วพี่ฟู่ยอมรับนะว่า connection พี่ใหญ่มากจริงๆสามารถขอติดเครื่องบินนักธุรกิจมาหาเมียได้พอมาถึงก็เลยรีบโทรหาเพื่อนว่า ชีวี่ลูกชายประธานซือหยวนกรุ๊ปโดนลักพาตัวแล้วเพื่อนก็เลยถามว่าแล้วลูกชายซือหยวนกรุ๊ปไม่ใช่เป้าหมายแล้วอ้าวแล้วเขาไม่ใช่คนของนายเหรอสรุปว่าเพื่อนจากหน่วยสวัสดิ์ต้องลุกขึ้นกลางดึกเพื่อช่วยพี่ฟูตามหาเมียเลยค่ะน่าชอบนะคะเวลาที่คนเขาพูดแบบคนของนายฟู่เหยียนเซิงคนของนายมันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าคำว่าเมียอีกนะคะน่าชอบมากเลยสุดท้ายก็ตามน้องเจอจาก GPS ที่พี่ฟูให้เย่ซินหลู ให้ตำรวจช่วยตามหาน้องก็เจ็บนะคะแล้วก็เจ็บสาหัสมากเลยแต่ว่าการที่น้องชีโดนจับโดนลักพาตัวมาตั้งหลายครั้งมาจากสกุลจางพ่อเลี้ยงกับลุงของจางเฉิงเซวียนคือจางโหย่วฟาและจางอ้ายฟาก็โดนจับ ก็คือวางแผนจับตัวซึ่งการที่พวกนี้ลักพาตัวเพื่อเอาตัวน้องชีไปต่อรองกับพ่อน้องชีไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะคือทำมาหลายครั้งแรกแล้วก็แต่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากพ่อน้องได้เลยพอน้องชีรอดมาได้ทุกครั้งคือทำแบบนี้คือต้องการให้พ่อน้องชีถอนตัวจากตลาดหุ้นแล้วก็การทำธุรกิจต่างๆนะคะสุดท้ายตำรวจนะคะแล้วก็บริษัทเนี่ยก็จัดการสกุลจางทั้งหมดที่ซ่องสุมแล้วพี่ฟูคราวนี้ก็ลาออกจากการเป็นสายลับแล้วพี่ฟูก็ทำจริงๆแต่ความที่เป็นตัวท็อปของวงการหาคนทำงานแทนก็ยังไม่ได้ครึ่งพี่รวมถึงการรักษาความลับข้อห้ามในการปฏิบัติงานด้วย เบื้องบนก็รับไม่ได้นะคะสวีอี้โจเลยถูกส่งมาเจรจากับพี่ฟูถามว่าเจรจากับพี่ฟูได้ประโยชน์อะไรเพราะคนที่ตัดสินใจได้ก็มีแค่สวีอี้โจเลยมาคุยว่าข้อห้ามที่ฟูเหยียนเซิงต้องพบเจอหลังจากลาออกมีอะไรบ้างก็คือห้ามทำงานไปตลอด8ปีตามระดับความลับนะคะก็คือแล้วแต่พี่ฟูเนี่ยบอกว่าจะไปเป็นอาจารย์ได้แต่คนระดับพี่ฟูน้องก็เสียดายมากเลยคุยกับพี่ฟูไม่ให้ลาออก จะเป็นยังไงน้องก็ยอมรับได้คือประมาณว่าถ้าพี่ฟูลาออกมาเพื่อน้องเนี่ยต้องแลกอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการห้ามออกจากประเทศห้ามบินห้ามไปไหนห้ามประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเงินห้ามทำธุรกิจอะไรในตลอดระยะเวลา8ปีสวีอี้โจก็เลยโดนน้องชีเมินใส่ไปเลยนี่แหละค่ะคุณชายพ่อบ้านรวยองค์กรก็สอนพี่ฟู่มาปั้นพี่ฟู่มาดีแต่พี่ฟูดันมาแพ้น้องชีทายาทธุรกิจนี่แหละแล้วพี่ฟูก็ได้เข้ามานอนบ้านน้องชีสมใจเลยค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วพี่ฟูก็โดนพ่อตาไล่คราวนี้มาอยู่กับน้องชีที่บ้านเลยอย่างเป็นทางการแถมยังลาหยุดงานมาอยู่กับน้องอีก2เดือนแล้วพอน้องก็หายกลับไปเรียนต่อที่แคลิฟอร์เนียคราวนี้น้องพกบอดี้การ์ดด้วยนะคะส่วนวิทยานิพนธ์น้องนะคะก็ผัวช่วยทำให้ค่ะเพื่อนชวนไปทำธุรกิจเพื่อนชวนไปทำธุระพี่ฟูก็บอกเขาไปค่ะว่าทำวิทยานิพนธ์ให้เมียและพี่ก็ไปงานรับปริญญาของน้องพร้อมกับของขวัญที่เรียกว่าขอย้ายมาทำงานที่จัวสือใกล้น้องและหากต้องไปทำงานต่างที่พี่ก็จะไปแต่ว่าก็ไม่ได้ไปบ่อยเท่าเดิมนะคะก็คือ ทำเพื่อน้องอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยพี่ฟูก็เลยบอกว่าต่อไปนี้มันสมองของผมเพื่อชาติหัวใจเพื่อคุณนอกจากนั้นหลินฮวนนี่ก็คือเกลียดน้องชีมากแล้วก็หาว่าบริษัทบ้านตัวเองโดนตรวจสอบเพราะน้องชีให้พี่ฟู่จัดการเพราะหลินฮวนเคยเห็นพี่ฟู่อยู่กับน้องน้องชีจะบอกความลับกับคนอื่นไม่ได้อย่างที่พี่ฟู่เหยียนเซิงไปจัดการของบริษัทตระกูลหลินก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้องชีนะคะเพราะว่า ตระกูลหลินเนี่ย ชอบทำธุรกิจแล้วบีบบังคับแล้วก็บังคับธุรกิจดูดเลือดอะไรประมาณนั้นอ่ะดูดเลือดเสร็จแล้วก็ไปแล้วก็ทิ้งเศษซากไว้เบื้องหลัง การทำธุรกิจก็ไม่ถูกต้อง เบื้องบนก็เลยสั่งให้จัดการสั่งสอนนิดหน่อยนะคะ แต่น้องชีก็โดนใส่ร้ายบ่อยเข้าก็ทนไม่ไหวเพราะว่าหลินฮวนเนี่ยคิดว่าพี่ฟู่เกี่ยวกับน้องชี น้องชีสั่งให้พี่ฟู่ทำ แต่น้องชีไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ ก็ด่าหลินฮวนเหมือนกันแถมให้เซี่ยหานไปสืบข่าวหลินฮวนอีกด้วย สุดท้ายอย่างที่นัดบอกเลยคือชีวี่เซ็นสัญญาร่วมมือกับเซี่ยหาน สนับสนุนงานของเซี่ยหาน และนางก็ยังคอยช่วยเหลือน้องชีในการกลบข่าวว่าน้องชีชอบผู้ชายอีกด้วย ก็คือว่าประมาณว่าข่าวลือในวงการธุรกิจน้องชีกับพี่ฟู่ แล้วข่าวลือที่ในวงการ ขององค์กรเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้พี่ฟู่มีข่าวกับน้องชีนะคะ เพราะว่า นักทายาทนักธุรกิจกับสายลับการเงินเนี่ย มี something กันเขาก็ยอมรับอยู่ แต่อย่าให้มีข่าวเพราะว่ามันเหมือนจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ฟู่อ่ะจากที่เขาบอกว่าพี่ฟู่จะไม่ได้ผลประโยชน์ จะไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเพราะว่าขอย้ายมาอยู่ที่จัวสือใกล้น้องชี ตอนนี้เนี่ยพี่ฟู่กำลังจะได้ผลงานหน่อยเพราะว่าเขาเก่งมากๆไงคะเก่งมาก แล้วองค์กรจะไม่ให้พี่ทำงานแบบสายลับไปเลยก็ไม่ได้ ก็เลยต้องให้พี่ฟู่ทำงานร่างเป็นบางครั้งตามระดับความแบบด่วน ความเร่งด่วน เพราะว่าสวีอี้โจเนี่ยน้องชีไปถามสวีอี้โจก็บอกว่าติดภารกิจ ส่วนพี่ฟู่เนี่ยเรื่องบนเตียงเขาก็เด็ดเสมอต้นเสมอปลายกับน้องจริงๆ วันหนึ่งพี่ฟู่บังเอิญเจอหลินฮวน หลินฮวนทำอะไรกับน้องไว้บ้าง กับน้องชีพี่รู้หมดนะคะ ปกติพี่ฟู่มีมารยาทตลอดนะ แต่เมียโดนหลินฮวนใส่ร้ายขนาดนั้น พี่ฟู่ก็ชี้ไปด้านหลังว่าทำงานที่นี่ตรวจสอบที่นี่ คุณเป็นคนของชีวี่เหรอที่หลินฮวนถามเนี่ย พี่ฟูปกติไม่อธิบายนะ คราวนี้พี่ของขึ้น เมียโดนใส่ร้ายพี่แกขู่หลินฮวนตอนขึ้นรถด้วยค่ะ ว่าฉันกำลังจับตามองนายอยู่ นี่แหละค่ะ คนรักเมีย พี่นัทพูดเนี่ย มันก็มีตอนพิเศษให้อ่านความฟินของสองคนนี้เยอะมาก รวมถึงพี่ฟู่พาเมียไปไหว้พ่ออย่างเป็นทางการ นัทก็ชอบความเป็นผู้ใหญ่ที่พี่ฟู่ดูแลน้องนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมไปตามความฟินตามนัทได้และกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.